สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับวัยรุ่นสายแบกอีกแล้วครับ เป็น Ep สี่ ครับผม มาดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะไปวิ่งงานที่ไหนกันบ้างครับ ตอนเช้าก็จะมีเอกสารมานะครับ ก็จะมาให้ลูกค้าเลยนะครับผม ไปชมกันเลยครับ
ด้วยสวัสดีครับ งานวันนี้ เยอะเปล่า นิดเดียว
ห้าลิตร
สปันบอลของใครเนาะ
ถ้าแต่ถ้าร้อยหนึ่งมันกูแล้วแต่แปดแต้มอ่ะ
คนส่งครับ เจ้าสุดท้าย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบม้วน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบม้วน ตัวหนักมาแล้วกิโลม้วนหนึ่ง ห้าสิบหกสิบได้อยู่หนักกว่าห้าใบ มีหกสิบ อันนี้ขึ้นขึ้นชั้นใหม่นะ ขึ้นพัก มามา สี่ม้วนขจร เรียบร้อยครับเจ้าสุดท้าย นี่กำลังลงเจ้าแรกนะครับ เฮ้ย ไม่เหลือ เจ้าแรก สามม้วนสีดำ ร้อยแกรม ถึงแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับไปจุดสองต่อเลยขอบคุณมากกำลังมาจุดที่สองนะครับก็อีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็ถึงนะครับ คุณขจร หมุดมันก็จะ ตรง ก็จะบางครั้งก็ตรงครับบางครั้งก็จะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ คุณขจร อันนี้จะมีที่ว่างจอดหรือเปล่านะ ครับ คุณขจร พอเราถึงแล้วก็กด กดถึงจุดนะครับ ถึงจุดที่สองนะครับกดตกลง จุดที่สอง เรียบร้อยครับ ตามวิธีลงผ้ากันต่อเลยครับ จุดที่สองก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ม้วนหนึ่งก็ตกอยู่ม้วนละ หกสิบห้าโลครับ ต่อม้วนเป็นผ้ากระสอบครับผม ไปชมกันต่อเลยครับ โอ้โคตรหนักเลย เสร็จไปแล้วหนึ่งม้วนครับ นี่ครับตัวหนักของจริงน่าจะ เจ็ดสิบโลได้ครับตัวนี้ อีกสองม้วนครับ เซเซ ม้วนสุดท้ายครับม้วนที่สี่ หนักเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับผมสี่ม้วน ไปดูกันครับ เป็นไร ขอบคุณครับพี่ ลูกค้าก็ช่วยขนของ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ต่อไปนี่แหละครับ ขอบคุณมากครับผม ไปชมจุดที่สามต่อเลยครับ ก็ ตรงซ้ายสุดครับ แล้วขึ้น จี พี เอส เราก็วิ่งตาม จี พี เอส เลยครับผม ไปชมกันต่อเลยครับ ถึงจุดที่สามแล้วนะครับผม จุดจุด จุดที่สาม ส่งผ้าครับผม คุณบอมครับ ของคุณบอมครับ แล้วก็วางบิลเลยครับทั้งหมดมี สี่ม้วนครับ ผ้าพี
จะไปส่งข้าว
พี ยู สี่ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเซ็นเราก็ ต่อไป เซ็นชื่อได้เลยครับคุณบอล ครับผม ไปจุดที่สี่กันเลยครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ นี่ก็มาถึง จุดที่สี่แล้วนะครับผม แล้วเข้าเหมือนเดิมเลยครับ ถึงจุดแล้วก็กดตกลงครับ แล้วก็จุดที่สี่ จุดนี้จะมีสองม้วนนะครับ เป็นผ้าแซนด์วิช เบาๆครับ ไม่หนักเหมือน ชมกันต่อเลยครับ ส่งผ้าครับ สองม้วนนะครับ แซนด์วิช อันนี้ก็จะประมาณยี่สิบโลนี่แหละ ไม่ถึงครับ สิบห้าโล ก็สองม้วนรอลูกค้ามาส่ง งานครับจุดที่สี่ สองโล ครับผม ก็เซ็นชื่อครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดครับ ลูกค้าเขาจะไม่เซ็นให้เรา เราต้องเซ็นเองครับ แต่จุดนี้ลูกค้าประจำครับ จำพี่เขาชื่อเขาได้พี่พรชัยครับ เป็นช่วงโควิดลูกค้าจะไม่จับโทรศัพท์นะครับ ขอบคุณมากครับ ไปจุด ที่ห้ากันต่อเลยครับ จุดที่ห้าหมุดมันไม่ตรงนะครับ เราก็ต้องแก้ไขจุดนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ครับ รอเจ้าหน้าที่ประมาณหนึ่งนาทียี่สิบ วินาทีครับ เดี๋ยวยังไงเสร็จเราก็จะมาบอกอีกทีนะครับ นี่ครับข้างหน้าขนส่งทานามัย จะอยู่ ข้างหน้านี่นะครับ ขนส่งหจก.ธนามัยขนส่งด่วนอีสานครับ ตรงนี้ครับผม รอสักพักครับกำลังแก้หมุดอยู่ครับ ทางลูกค้าก็ปักหมุดไม่ตรงครับ เรียบร้อยแล้วครับผมแป๊บนึงนะครับ เราก็จะมา เราก็จะมาดูอันดับแรกก็จะมาดูหมายเลข ก็จะมาดูหมายเลขงานนะครับ แล้วก็แจ้ง ซี เอส ไป เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสี่ห้าเก้า แล้วก็มาบอกตรงนี้ครับผม เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ดสี่ห้าเก้า แล้วก็ส่งไปครับ แล้วก็แจ้งเขาบอกว่า แก้ไขหมุดให้หน่อยครับ ธนามัยขนส่งด่วนครับ หมุดไม่ตรงครับ ตอนนี้ถึงจุดแล้วครับ นี่ครับแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ แล้วก็ปักไม่ตรงครับ แล้วก็รอ ซี เอส แก้หมุดให้เรา ถ้าหมุดไม่ตรงนะครับ ดูครับ มันก็จะกด จบถึงจุดไม่ได้ครับนะครับ มันก็จะให้ติดต่ออย่างเดียว มัน มัน มันจะไม่ขึ้นจุดหมายแล้วครับ มันจะเขียน แต่ว่านี่มันเขาปักอีกคนละที่ครับ นู่นครับ หมุดอยู่ตรงนี้ หมุดอยู่ตรงนี้ครับผม ที่ทรงอยู่ตรงนี้ มันก็เลยถึงกดจุดไม่ได้ครับ แล้วก็กด ต้องรอ ซี เอส ครับผม ตอน ตอนนี้ ซี เอส แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วครับผม ลองเข้าไปดูครับว่า ได้หรือเปล่าครับ เหล่านี้เราต้องขอบคุณเขาครับผม ไม่มีแล้วครับพี่ ขอบคุณมากครับ ต้องขอบคุณที่เขาแก้ให้เราครับ เรากดออกดูครับ เงินก็จะลดไปห้าหกบาทหก เงินก็จะลดไปประมาณ หกบาทครับผม แล้วก็ กดถึงจุดได้ครับ ตอนนี้แก้เสร็จแล้ว นี่ครับ ถึงจุดหมายแล้ว เราก็กด เรากดเลขห้าครับผม ถึงจุดที่ห้าแล้วครับผม ปึ๊บ โอเคครับ แล้วก็รอไปชมกันเลยครับว่าเราจะไป จะไปส่งผ้าแล้วครับผม อุบล ครับ อุบล อุบล ครับพี่ อุบลครับ อุบล เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ส่งของเสร็จแล้วครับผมรอบิล ผู้ส่งนี่ครับผมเวอร์เซ็นเตอร์ครับผม อ่าทั้งหมดสิบครับผม สิบม้วน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมส่งงานแล้วแล้วก็กดตกลงเลยครับผม แล้วก็ถ่ายบิลด้วยนะครับผม นี่เรามีเอกสารเราก็ต้องถ่ายบิล ถ่ายบิลให้ลูกค้าด้วยครับลูกค้าติ๊กมา เรียบร้อยครับผม แล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับผม ถ่ายบิลเสร็จแล้วต่อไปเลยครับธนา เจ๊ครับผม ขนส่งจะเป็นเจ๊หมดเลยครับเรียบร้อยครับผม จุดที่ห้าจุดสุดท้ายเรียบร้อยครับผม แล้วเราก็มาดูเงินในบัญชีนะครับกระเป๋าเงินครับ เจ็ดพันกว่าบาทครับงวดนี้ แต่วันนี้ได้พันกว่าบาทครับ วิ่งงาน ห้าจุด ใช้เวลาไป วันนี้ตอนนี้กี่โมงนะผมดูกันครับผม ตอนนี้สิบโมงครึ่ง เก้าสิบใช้เวลาไปตีไป สามชั่วโมงครับ ประมาณสามชั่วโมง ห้าจุดครับ ใครที่อยากจะมาวิ่งก็ลองมาดูเลยนะครับ แอปขอรับตลอดนะครับ Delivery ส่วน วันนี้วิ่ง สี่สิบหกกิโลครับ ก็เสร็จแล้วครับประมาณสี่ชั่วโมงครับผมวิ่งงานเสร็จสี่ชั่วโมง ก็โอเคถือว่าโอเคครับวันนี้ก็งานก็จะมีหนักมีเบาปะปนกันไปครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้ก็จะไปซื้ออาหารให้ลูกน้องครับ อาหารกระต่าย ที่ สนามหลวงสองครับผม ขอบคุณมากครับ วันนี้เสร็จงานแล้วครับกลับบ้านแล้วครับผม ฝากช่องวัยรุ่นสายเบก Channel ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับที่รับชมช่องวัยรุ่นสายแบก Channel ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับผม